เตรียมความพร้อมเลย เจราปะ
ขอบคุณค่ะ
รอแตงโม
เราแตงโม ต้องรีบขึ้นไปแต่งแล้วนี่20 แล้ว
บายบาย
บ๊ายบาย มาสายได้อีก ได้อีก
ได้อีก
ชั้นไหนอ่ะ
ชั้นหกปะ ชั้นหกปะ
ชั้น21
ชั้นเอ็ด
น่าสดมากเลย
สดก็สวย
แหมสัตว์จะหนี ยังไม่แห้งเลย รัวเชียร์
เดี๋ยวดูได้เลยสวย
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไงเดี๋ยวก็จะไม่ใช่
มันต้องสดสด
มันต้องสดๆอย่างเงี้ยแหละ
รุ่นใหม่สิบต้องสด
สดมาก ก็มีแปดสิว รัวเชียร์
ไม่เดี๋ยวไปแต่งให้
ไปแต่งให้
มันผ่าน100กว่าแอปเอาให้สวยกันนุ่นเลย
ไม่ค่ะยังไม่แห้ง
ตื่นสายเหรอ ตื่นสายเหรอ
ไม่สายแต่ว่ารถติด แต่ผมแห้งช้าอยู่
แนนยืนดี
นะ
ยืนดี
ๆไม่พี่เขาไม่ขึ้น
ๆเขาต้องรอเพื่อนที่มารับก่อน เดี๋ยวหลง
ทวิตมึนมากอะตอบไม่ทันตอบแบบข้ามตอบแบบ งงมาก
ฮะ ก็ถ่ายคลิปนี่ไง ถ่ายอยู่
เอาไง
อันเนี้ยยิ่งกว่าอีก
หน้าสดเชียร์ ขอปาแป้งมาเลย
แล้วทำไมไม่ใส่แว่นล่ะคนจะได้ไม่เห็นหน้าจะไม่เห็น
ฮะ
ใส่แว่นดิ
น่ารักออกนี่ไงมันไกลๆมันไม่เห็น
จะได้พราง เวลาไม่แต่ง
ไม่ทันแล้วแหละ
เขาเห็นกันหมดแล้วตั้งแต่ในบ้านแล้ว
เออ